ปล่อยเบื่อขึ้น มาขึ้นครับ เบื่อขึ้นปล่อย พริ้วพริ้วไม้พริ้ว ไปครับโคน จ่อไว้ครับ กินครับผม โอเคอ่ะไปโคนไป โคนไปอีกตัว ไปอีกตัวครับ มาขึ้นไปเดี๋ยวรอมาขึ้นไป ไปครับ โอ้โคนมาเว้ย เม็ดไปครับ จะทิมยังอะเบี้ยรอให้ทิมอยู่เนี่ย ไม่ยอมทิม ดันไปอ่ะดันขึ้นไปเลย เลือกเอาครับเลือกเอา เลือกเอาครับเลือกเอาเลือกเอา ไม่ยอมทิมไม่ยอมทิมตัวนี้แม่งเลยดีกว่า ซานักทิมโคนแม่งก่อนเลย นะ กินเข้าไปครับ ทิมโคนครับ กินไว้เฮ้ยทิมเข้าไป ทิมแม่งเลยครับ คิดเยอะ โอ้โหกินเลยเว้ยเฮ้ย กินเข้าไป ทำไรมันหนีตัวนั้น กินตัวนี้ได้ไหมวะ ถอยก่อนครับถอยก่อน ทำแม่งโคตร ระยงระยางระแยงแยงแม่งเลย ไปบังตาหนีโคน อ่ะกินไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ดูดิว่าเขาตัวไหนกินตัวนั้นกิน กินโคน กินมา กินโคน โอ้โอแป๊บนะ เฮ้ยกินแม่งเลยดีไหม นี่ดีกว่าจอตัวนี้ดีกว่า จอตัวนี้ดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น จอตัวนี้ดีกว่าตื่นเต้น เสร็จแน่เสร็จแน่ ไม่ทันแล้วพี่ผมจัดการแล้วแดกแม่งก่อนเลย กินลูกเข้าไป กินลูกเข้าไปอีกทีขอบคุณครับ ต้นน้ำอ่ะ กินไปครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยจะเอามาลงบ่อ ไปครับโคน จ่อไว้ครับ ดันไป ขึ้นไปครับ เฮ้ยทำอะไรล่ะเนี่ย มาโดดครับ ทิ่มขึ้นไป นั่นแน่ ลงมาจริงๆด้วย ไปครับไปครับ พิ้วครับพิ้วครับมาพิ้ว ดันขึ้นไป ไปครับ จ่อไว้ครับ จ่อไว้ เฮ้ยกินไว้เฮ้ยกินเข้าไป ทำไรวะมันดงมาดันอะไรตัวนี้ ทิมดีครับ กินเข้าไป ถ้าเราดันตัวนั้น ชึบชึบชึบ อ่ะทิมเลยแล้วกัน เขาน่าจะต้องกินดูดิเอาอะไรกิน นั่นเราหม่ำมานะเว้ยเฮ้ยไม่หม่ำว่ะเฮ้ย พลาดแล้วหรือเปล่าเพ่กินแม่งเลย กินแม่งเลยพี่มันเปรี้ยวอยู่แล้ว กินลูกเข้าไป กินเข้าไปครับ กินลูกเข้าไป กินครับ ไปคอม กินเหลือ ตัวนี้เราจะได้1ตัว ชึบชึบชึบ อ่ะกินนิดนึงแล้วกัน ไปครับ ม้วนครับผม ไปครับ หนีครับผม โถไม่ทัน อ่ะไปครับ ทำไรวะ ให้มาลงข้างล่าง เพื่อจะกินเหรอ อ่ะดันขึ้นไปครับ โอ้ มากินโคนซินนะ ตัวนั้นตัวนี้โคน มีปัญหา เย่เหลวหนีครับ ทำอะไรอ่ะดันขึ้นไป ดันตัวนั้น นี้ครับ จะได้แบบวะ ถ้าหนีเนี่ยจะหนีทันไหมเนี่ย น่าจะไม่รอดแล้ววะโคนโอเคโคนท่าทางไม่รอดวะนุ่มชมไม่รอดก็ไม่รอดเว้ย ได้กันไป นะกินเรือแม่งหน่อยดีกว่ามา นะกินลุกเข้าไปครับ ปิดประตูครับผม หนีดิครับรออะไรล่ะ ทำอะไรวะ จะเอาม้ามาลุกเหรอเอาดิก็มันลุกเลยลุกมาอยากลุกลุกมา ไปครับ ทำอะไรวะกินเม็ด จะมากินเม็ดเว้ย อ่ะโดดก่อนครับ ไงเพ่ไงเพ่ เฮ้ยแม่งกินว่ะ กินแล้วก็จะกิน2อ่ะ เป็นไปได้นะท่านผู้ชมเขาอาจจะกิน2เราก็ได้นะ ผมลุกตัวนี้ก่อนแล้วกัน กินเลยเว้ยเฮ้ย กินดีครับ แล้วไงเรามาพี่จะหนีไปไหน อ้าวลุกไปเลยครับ สวยๆ เอาไงพี่กินว่าไม่กิน กินเข้าไป กินครับผม เนี่ยเหลือไป2ตัวจะเบี้ยริม มาไป ดันมาเว้ยอ่ะดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นปล่อย เม็ดขึ้นไปครับ ทำไรโอ้จับตัวนั้นกินกี่ตัวเนี่ย จับตัวนั้นแล้วก็กินหลายตัว ไปครับ กินฉองเปล่า อ่ะดันครับไม่สนใจครับดันอย่างเดียว ดันครับดันอย่างเดียวเลย ไปแล้ว บังคับให้ต้องดันโคนลงมานะครับ แล้วเราก็จะดันตัวนี้ ใช่ รอให้เขากินมาเหมือนกันนะครับ อ่ะดันขึ้นไป เม็ดมาซินนะ ไม่ให้เม็ดโผล่หัวลงมาครับเอาม้าขึ้นไปอุดเลย ทำไร กินฟรีดีครับโยกงั้นนะ จิตพื้นที่ ทำไรพี่ ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเราต้องหากำลังเสริมซะหน่อยแล้วท่านผู้ชม จ่ายเงินไปครับ ทำไร มาทำไม กำลังเสริมเราคือตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกินม้านั่นเอง ทำไรกินตัวนั้น ทำอะไรได้ปะทำอะไรไม่ได้นี่หว่า กินตัวนี้ครับ กินตัวนี้ครับผม เอาไงเอาไง ลุกกินเรือไปครับ แลกกันไปเลยครับหมดไปเลย กินเข้าไปครับ กินลุกไปก่อนหนึ่งทีครับผม เอาแม่งให้หมดไปเลยครับ กินลุกไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็ค่อยกินตัวนี้ครับผมปึ้ม เสร็จแน่ <laughs> ทำไร สัปดาห์ดาไปครับ เรามีม้านี่เนาะ เราใช้ม้าให้เป็นประโยชน์หน่อยดีกว่า เขาจะเอา โคนลงมาแต่มันก็ลงมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมาเราโดดอะไรตรงไหนได้บ้างมาเราโดดตรงนี้ได้อะเอาเรือไปอุดก่อน ทำไรกินตัวนั้นแหละกินไปเลยไม่สนใจ ไม่สนใจ เพราะว่าขุนเขาก็ลงมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาเราจะโดดแล้วท่านผู้ชม ไปละเบียร์ฟรี โดดครับกินเข้าไป ไปครับ ยกย้ายนิดหน่อย ไปครับ เดี๋ยวเราจะกินเบียร์ละ กิน ทำไรมันโดดมากินมงกินมากินได้ที่ไหนเล่ากินไม่ได้ไม่ใช่หรือ ชับชับชับโอ้ติดเม็ด ตัวตานี้ครับ กินโคนครับโอ้แม่งกินเลยเว้ย กินก็ปล่อย กินก็ปล่อยเดี๋ยวกินดีไหม ต้องกินครับกินก็ปล่อย มาครับ กินเรือ ป้องกันไว้ไม่ให้กินงกฉันงก กินเบียร์ครับ โอ้ อ้อมครับอ้อมด้านล่าง ให้เรือเขาต้องวิ่งขึ้นไป ระหว่างที่เรือขึ้นไปนั้นเบี้ยก็ตายไปอีกหนึ่งตัว <laughs> ไปแล้วครับ <coughs> คุณ AU AU อ่ะ88ไปเบี้ยตรงกลาง คนไปครับ มาไป คนขึ้นครับ คนคู่ไปเลย เบี้ยขึ้นไป แน่กินครับ แน่ดันครับ ทีมบอลทีมบอลทีมเว้ยกินครับ ม้าโดดครับม้าโยก แน่มาดันตัวนั้น ได้เลยเราดันตัวนี้ แดกโคนแม่งเลยมาดิ กินตัวนั้นเว้ยเฮ้ย เรากินตัวนี้เอาเปล่า เฮ้ยแม่งกินเว้ยเรากินลุกเข้าไป อ่ะดันยันไว้ก่อนครับไม่ให้ลงมาช่วย ดันขึ้นไป กิน โยกครับโยกครับ กินเข้าไป เอ้ยเดี๋ยวโหเดินผิด ผมจะเดินเม็ดมือไปโดนขุน เดินขึ้นไป จ่อมาไว้ จอคุณไว้ แน่แน่ อ่ะลีลานิดหนึ่ง เริ่มไหลจะกินสอง เฮ้ยจะมากินสองไว้เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่ะต่อไว้ก่อนครับ โอ้ มาดันเม็ดตัวนี้ ชึบ ดันเม็ด หงายชึบชึบ อ่ะตรงนี้ก่อน ไปอ้อมครับผม โอ้ค่อมเรือเว้ย แป๊บหนึ่งนะ ค่อมเรือไม่ทัน อ่ะมาหนีมาฝั่งนี้กัน กินเข้าไปครับ ไปครับ จะมากินสองอ่ะผูกไว้ก่อน นี้ก็ไป ลุกหนึ่งทีแล้วกัน เอาไม่กินเหรอพี่ ไม่ทันเว้ย ง่ายปุ๊บมาขาด เขาน่าจะกินในตัวนี้เราแน่ๆนะครับ ผมดันขึ้นไปก่อน ตัวนั้น กินเข้าไป กินเบี้ย ไปครับแย่งไป ขึ้นไป ตายไหมวะตายนี่หว่า หนีก่อน โอ้แพ้เว้ยเฮ้ย โดนเรือซ้ำมาแพ้แล้วท่านผู้ชม หรือไม่ก็ทิมเบียร์ได้ เงายังไม่ยอมกินโน่ยืดชีวิตนี่หว่า แป๊บนึงนะครับ กินปุ๊บไม่ทัน นี่หน่อยแล้วกันป้องกันไว้ กินเม็ดหน่อยแล้วกันเอาเม็ดมาแลกอ่ะกินดีครับ หนีครับผมผิว กินครับ ถ้าผมกินเนี่ยเดี๋ยวเขาจะถอยโคมมาลุกนะครับเราต้องลุกตัวนี้ก่อนนะผู้ชม โอเค แล้วเราก็ค่อยมาตรงนี้ เนี่ยเอาคุณขึ้นไป ทำอะไรมากุ้งกินเหรอให้กินกินไปเลยไม่สนใจอยากกินกินไป ฉันจะกินขุน ลุกเข้าไปครับ ตายละเสร็จละอีกทีเดียวแพ้ละน่าจะแพ้แล้วนะ สัตว์นัก เมื่อกี้เขาชนะเรานะท่านผู้ชมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเดินแบบนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำอะไรเหรอพี่จะทำอะไรเหรอ ลุกเข้าไปหนึ่งเท ฉันจะกินเรือฟรีลุกเข้าไปอีกหนึ่งที ฉันจะกินเรือฟรีลุกเข้าไปอีกหนึ่งที กินเข้าไปครับ ไหนเร็วมีตัวไหนจะมาขัดขวางอีก ทีเดียวแพ้เรา